ไปไทย ไปกับไทยพูดแล้วว่ามันได้เงินหลาย
ก็ไม่
ไปไทยพุ่นได้เจ็ดแปดล้าน
ไปมาเฮามาเบิ่งปลา
ไกลขี่รถไฟ บนว่าที่
เบิ่งปลาดุกพัน ดีท่านผู้ชมมารอบนี้จังได้อัน ก็ได้อยู่นำจะได้กระแดบ กระแดบกระแดบอยู่นำ บ่ลงได้บ่ลงได้ เบิ่ง ไปเฮาไปนั่งอยู่เตียงไปเฮาไป พาน้องพาน้องอ่าน ใบบุญสองท่านผู้ชม ไปนั่งอยู่เตียงสองคนที่เฮา ไปกินขนมอยู่ผู้ไปโอนน้ำขาวเขาก็เฮ็ดเวียกขาว ขี่ฝุ่นเยอะแยะหมดเลยเสื้อนี่มีแต่ขี้ฝุ่น ขี่รถมาหาน้องใบบุญ ไอ้ดำไอ้ดำ นี่เห็นแม่บ่นั่งเฮา จังบ่มีไฟรบกวนที่เฮา สองคน อึ๊บ เฮ้ยเอาเด้อสิตั้งกองเด้อ เอานี่ กินนะ เพิ่นบ่ยากจ้าท่านผู้ชม เบิ่งอุตส่าห์ขี่รถมาแต่พุ่นจนทางคมมายะ ขี้พุ่นก็มาขี้พุ่นเพื่อสิมาฮอดป่า บ่กินบ่กินแล้วกินได้เนี่ย เฮ้ยไม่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  ไม่ยังมาค่ะแล้ว